สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789นะครับออสเคโอมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับวันนี้789ชี้มวยเด็ดนะครับมวยมันวันศุกร์ทางหน้าจอช่อง True for You แล้วก็เพจมวยเด็ด789เราก็เจอกันเหมือนเดิมเลยนะครับออกสตาร์ท 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันนี้3ตัวเน้นๆของออสเคโอตัวแรกจัดไปคู่2แอดเทวดาต่อสุรัตน์กับขุนสยามไฟเตอร์ muaythai นะครับต่อกัน1ปอนด์แอดเทวดานี่เก๋าเกมกว่านะครับแต่ว่ารูปร่างเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแอดเทวดาขุนสยามใหญ่ยาวแล้วก็แข็งแรงมากวันนี้ผมดูว่าไปปลายลุ้นไปที่ขุนสยามไฟเตอร์ muaythai แล้วก็ตัวที่2ที่ชอบนะครับเกรียงไกรเพชรยินดีอะคาเดมี่กับออโต้เมืองผาภูมิ127ปอนด์เกรียงไกรกระดูกจะดีกว่าฝีมือตีนซ้ายเยี่ยมเลยแต่ออโต้เนี่ยโอ้โหกลับมาไฟที่ต่อยอตกนี่แข็งแรงมากในเหนียวแข็งแรงมีศอกตื้อเข้าไปตื้อเข้าไปผมยังคิดว่าออโต้หน้ารองนะครับออโต้เมืองผาภูมินะครับแล้วก็คู่เอกได้เสียเลยครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครก็เจอกับรุ่นพี่เพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองหรือปอประจันศรีนะครับในน้ำหนัก113ปอนด์ มังกรเหล็กเนี่ยมันเดินไม่หยุดอะนะครับเพชรสุพรรณเนี่ยฝีมือฉาบฉวยเตะตั้งพับคาหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าต้านไม่น่าจะอยู่ เพราะว่ามังกรเหล็กใหญ่แล้วก็สดแล้วก็พละกำลังไม่ค่อยมีหมดด้วยเดินตั้งแต่ต้นเกมผมว่าวันนี้เพชรสุพรรณเหนื่อยมากชอบมังกรเหล็กซื้อความสดเลยนะครับวันนี้789ชี้มวยเด็ด3ตัวมวยมันวันศุกร์ของออสเคโอจัดไปขุนสยามไฟเตอร์ muaythai ออโต้เมืองผาภูมิแล้วก็ มังกรเหล็กเปิ้ลนคร3ตัวเน้นๆของออสเคโอครับ